เทคนิคตัดเลขไวเท่าฟ้าแลบทำยังไงมาดูกันนะครับโอ้โหป.6 ทำโจทย์แบบนี้ได้ไหมเนี่ย 2009 บวกกับ 2009 2009 209 209 209 2058 2058 2058 ไปเรื่อยๆอย่างนี้โอ้โหเราจะใช้วิธีดึงตัวร่วมนั่นเองนะครับ อ่ะเริ่มต้นนะฮะ อันนี้มี 2009 เหมือนกันหมดเราก็ดึงออกมา 2009 นะครับ1ตัวนะครับ 2009 เฉยๆเนี่ยก็คือคูณกับเลข 1 อยู่นะมันก็ได้เลข 1 ดึงแล้วออกมาข้างนอกแล้วตัดออกนะ บวกกับ 2009 2009 นี่ทำยังไงวิธีการก็คือจับหาร นะ2009 2009 หาร 2009 เนาะ209 1 ได้ 2009 นะรับเลข 0 ใช่ไหม หารได้อีกไหมไม่ได้ 2,000 อะไร 2,009 หาร 1 ก็ได้ 2,009 ลบกัน เหลือ 0 ไปนะครับก็เติม 0 ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ตอบ 10,000 กับอีกเลข 1 นะครับ นะ 10,000 กับอีกเลข 1คราวนี้สังเกตเห็นไหมครับเราจะใส่เลข 1 ที่อะไรครับที่เลข 2 ใช่ไหมฮะในตัวถัดไปนะครับนะ เราจะใส่เลข 1 ที่เลข 9 ของตัวถัดไปเสมอเลยเห็นไหมเลข 9 ใส่เลข 1 ใช่ไหมนอกนั้น 0 หมดเนาะ ดังนั้นตัวนี้ 2,009 ถ้าดึงออกมานะครับหารด้วย 2,009 แล้วจะได้อะไรครับใส่เลข 1 ไว้ที่เลข 9 ใช่ไหมใส่เลข 1 ไว้ที่เลข 9 นะครับโอเคแล้วก็ใส่เลข 1 ไว้เลข 9 นอกนั้นเติม 0 ไป นะนอกนั้นเติม 0 ไป ก็เลยได้เท่านี้ครับได้ 1 0 0 0 0 3 ตัวนะฮะ1 0 0 0 แล้วก็เลข 1 โอเคนะฮะเปี้ยงจบละ หารนะ2,058 เหมือนกันครับ มันคูณกับเลข 1 อยู่นะดึง 2,058 มาเหลือเลข 1 บวกกับอันนี้หารไปก็เติม 1 ที่เลขอะไรครับ 8 นะฮะเติม 1 ที่เลข 8 นอกนั้นเป็นอะไรครับเป็น 0 ไปนะฮะได้ 1 0 0 0 1 อันนี้เหมือนกันนะครับหารด้วย 2,058 ก็ได้เลขอะไรครับ 1 ที่เลข 8 ได้เลข 1 ที่เลข 8 ได้ที่เลข 1 ที่เลข 8 นะครับ 0 0 0 0 3 ตัวนะครับโอเคนะก็เลยเป็น 1 0 0 0 1 0 0 0 1 นะฮะโอ้โห รวดเร็วมาก ตัดเปี้ยงเปี้ยงหายเหลือ 2,009 หารด้วย 2,000 อะไรครับ 58 ไปนะครับ จากนั้น หาตัวประกอบของ 2,009 นะคือเลขอะไรเอาอะไรหารลงตัววะเนี่ยตัดทอนได้ไหม มันลงท้ายด้วยเลขคี่นะครับเลข9เอาอะไรดีวะ เอา3ไหม3หรือ7ดีเอา7ดีกว่านะฮะ3น่าจะไม่ได้3 7 21มันได้19เนาะเอา3เอา7หาร เอา7หารไป7อะไร7 7 7 7 7 2 14นะครับเหลือเศษ60เศษอะไร7 7 8 5 6เหลือเศษ4ได้49 7อะไร7 7 4 9โอเคเอา7อีกที่7 4 28 7 1มัน7ได้แค่นี้ละตอบ7คูณ7แล้วก็คูณกับ41หารด้วย 2,058 ทำไงก็ทำเป็นแบบนะฮะ มันจะตัดกันได้น่าจะลงท้ายด้วย7ลองดูนะฮะ7อะไร7 7 2 14เหลือเศษ6เป็น65 7 8 5 6 7 9 6 3 6 3เศษ2นะครับก็เป็น28 7 4 28ลงตัวพอดีเลยฮะ7ดีไหมลอง7ดูนะครับ7อะไร7 4 28เศษ1เป็น14 7อะไร7 2โอเคนะครับ7อะไรอีก7 6 4 2ก็เลยได้7คูณ7แล้วก็คูณ7แล้วก็คูณ6เอาตัดนะ7ตัด7เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหายนะฮะเหลือข้างบนเหลือ41ข้างล่างเหลือ42งั้นข้อนี้ตอบ41หารด้วย42นั่นเองโอเค